นี่แก แกจำอะไรได้ไหมว่าแกเคยทำอะไรกับฉันไว้ ซึ่งพอดีว่าผมเนี่ย พอดีว่าคลิปมันตัดไปก่อนเพราะพอดีว่าเมมผมมันกำลังจะเต็มแล้วไงครับ แต่ตอนนี้ผมไปแก้ใหม่มาใหม่แล้วครับ ตอนนี้ครับผมกลับมาเล่นปลาตอนนี้ผมมาเล่น Feed and Grow ครับและตอนนี้ผมมาเล่นพิชอน Snake Head นั่นเองนะครับ ซึ่งจะถามว่าทำไมผมเนี่ยยังแค้นในพวกนี้ไอ้พวกปลาไพมัสกรัน เพราะว่าตัวเองตัวมึงก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากูในตอนที่กูเป็นปลาจระเข้บ้ามึงก็ไม่ได้ใหญ่กว่ากูมากทำไมกูถึงสไลด์ลงท้องได้ เห็นภาพชวนหงุดหงิดเลยครับ ผมเลยกลับมาแก้แค้นด้วยพี่ช่อนเลยครับ แล้วเสียงใครกัดอะไรวะ อ๋อ ด้านหลังเหรอ นี่ตอนนี้ผมมาเล่น gameplay ของพี่ช่อน Snakehead ครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถเกิดมาปุ๊บเราไปกินตัวไหนก็ได้เลยครับ ยกเว้นปลาดุกยักษ์อเมซอนนะครับ เหมือนเดิมเป้าหมายของเราคือฆ่าปลาดุกยักษ์อเมซอนตัวนั้นนะครับ ตกใจ อันนี้เพื่อน นึกว่าพี่ดุก นี่พวกแกต้องอย่ามาขโมยเนื้อของฉัน ตกใจหมดนึกว่าเพื่อน ไม่สินึกว่าพี่ดุกเพื่อนจะไปเอาอะไรอ่ะ ปกติพี่ช่อนเพื่อนเราจะอยู่แต่แถวถ้ำแล้วก็ ตรงแถวโพรงปลาแรปเตอร์ครับ สงสัยเขาตามเรามาไง ชุลมุนชุลมุนกันใหญ่ ชุลมุนกันใหญ่โอ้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 มึงซ่าเหรอ นี่แน่ พี่ครับขอกินหน่อย ซึ่งตอนนี้ผมยังหงุดหงิดจนมาถึงตอนนี้เลยครับ ขนาดผมแก้แค้นมันสำเร็จไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปไงผมเลย มาแก้แค้นด้วยเจ้าตัวนี้ไงครับ ผมทำเอาผมหงุดหงิดเลยครับ คือผมเพราะผมไปดูวิดีโอมาเกในตอนที่ผมพ่ายแพ้กับพี่ปลาไพบัสเคิลรันตัวนั้นอะ มึงจำอะไรกูได้ไหม มึงเคยทำอะไรกับกูไว้ครับมึงจำได้ไหม ตอนที่ในมึงจำได้ไหมว่ามึงกูอ้าวโอ้โอ้อย่ามากัดฉัน จำได้ไหม อีกตัวหนึ่ง จำได้ไหมว่าแกเคยทำอะไรกับฉันไว้จำได้ไหม เฮ้ยครั้งที่แล้วน่ะแกจำได้ไหมว่าแกทำกับฉันไว้แสบมากในชาติอดีตก่อนที่ฉันเคยเป็นปลาจระเข้แกก็ไม่ได้ใหญ่กว่าฉันมากแต่ทำไมฉันถึงสไลด์ลงท้องแกได้เฮ้ย เป็นไง ขนาดผมแก้แค้นมันสำเร็จแล้วผมยังหงุดหงิดอยู่เลยครับฉากที่ผมพ่ายแพ้กับมันอะ เอาไปเลยน้องครับ แต่ว่าไปเรายังไม่เคยฆ่าปลาจระเข้ด้วยตัวละครอื่นเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปฆ่าในคลิปนี้ก็แล้วกัน ไป พี่ปลาจระเข้ อยู่แถวๆนี้ได้ข่าวว่าอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่หรอครับ เอาเงียบเลย อันนั้นเพื่อนเราอะครับ พี่เขาหายเงียบเลยครับ ไม่ อะไรครับเนี่ย ใช่เลย นี่มานี่เลย อย่าคิดว่าจะเป็นปลาสเตอร์เจียน นี่ไง พอ คือผมจะบอกอะไรนะคือปลาจระเข้กับพี่ปลาสเตอร์เจียนมันเหมือนกันมากเลยครับ คือบางคนเนี่ยแยกแทบไม่ออกเลยครับสำหรับเกมนี้แต่ตอน ผมแยกออกครับตรงที่พี่ปลาสเตอร์เจียนสีผิวของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับและตัวแข็งนะครับแต่พี่ปลาจระเข้เนี่ยสีผิวของเขาจะเป็นสีเขียวและ ตัวอ่อนนะครับ แต่จะว่าไป นั่นไงเจอพี่ดุกแล้วจะเอาบ้าล่ะ ปลาดุกยักษ์อเมซอนเล่นทีมึนเลยเหรอฮะ โอ้ยกัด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  เอ็งจะเอากับฉันกันเลย เอาสิ เอาอีกทีเอาอีกทีกัดให้เหงือกบวมไปเลย เรียบร้อยโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอ แล้วก็ขอให้สนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ อย่างคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ